มาครับพี่น้อง แล้วล่ะครับ อ่อมเขียดเนาะครับเนาะ โอ้ย อ่อมเขียดพี่น้องเอ้ย อ่อมเขียดตาแอพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้อง มันอ่อมเขียดหรืออ่อมข้าวเบือพี่น้อง <laughs> เอ้ย ฮ้อนๆ เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย อื้อหือ พี่น้อง ซ้อนอยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะ ซ้อนเนาะบัดนี้ โอ้ พี่ซ้อน โอ้ ฮ้อนๆ เลยเด้อพี่น้อง จะบ่ลวกปากบ่ล่ะ หอมไอ้ผักอีตู่กับใบลังขม ใส่ดอกแคพร้อมพี่น้อง ใส่ <coughs> มดแดงพร้อม ไข่มดแดง ใส่ผักลังขมพร้อมพี่น้อง ผักลังขมเนาะ พี่น้อง มากินนำกันครับ <coughs> ผู้บ่กินกบกินเขียดก็ขออภัยนะครับเด้อ แต่ว่าคนอีสานบ้านเฮาส่วนมากเพิ่นกินได้ครับพี่น้อง อันนี้อ่อมเขียดพี่น้องเอ้ย โตเขียดก็แนมเห็นแหน่บ่เห็นแหน่ครับ หอมผักลังขมพี่น้อง มันจะออกกลิ่นขมๆ แหน่จักหน่อย ไปหานำตรงไฮ่ตรงนาเนาะ ผักลังขม บ่ได้ซื้อยากพี่น้องเอ้ย แต่ว่าคุมื้อนี้เพิ่นทันสมัยแล้ว เอามาขายในตลาดก็มีพี่น้อง โอ้ แซ่บพี่น้อง อ่อมเขียดตาแอพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเคยกิน สมัยก่อนนี่หาได้บ่หลายพี่น้อง จ้ำเอาเลยครับ ย่านมันเบิด จ้ำแบบนี้เลยพี่น้อง แต่คุมื้อซดเอาเลยครับ มาหาไปใส่น้องมากินนำเลย
โอ้ เฮ็ดหยังเนาะนี่เนาะ
โอ้ย ฮะ ตกใจเบิดเลย
โอ้ กินนำแน่
มา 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 โอ้
โอ้ย ตาย จะได้มาลาบกิน
ตาย ตาย โอ้ย มาแม่
บ่เอิ้นเลย
หาแนวนั่งมา โอ้
ครับ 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 ครับ
อ้าว เฮ็ดหยังข้างหลัง
ย่างอันไส้กรอก
โอ้ หาตังมานั่ง
เอาที่ละ โอ้
อ่อมเขียดตาแอพี่น้องเอ้ย อ่อมเขียดตาแอหรืออ่อมข้าวเบือ
อ่อมข้าวเบือ ข้าวเบือหลายพี่น้อง มันเกลือมันจังคัก อ๋อ มันแบบว่า
เหนียวดีเนาะ
มันเหนียวเหรอ
โอ้ แซ่บเลย พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ครับ อีกหลายคนผมว่าคิดฮอดบ้านได้เห็นผมกินแนวนี้ เพราะว่าเพิ่นไปทำงานทางไกลเพิ่นบ่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ อ่อมเขียดตาแอ ใส่ผักลังขม
ครับ ครับ ครับ
เขียดตาแอกับเขียดอีโม่นี่คนละอย่างเลยพี่น้อง เขียดตาแอมันสิน้อยกว่าเนาะครับ ผู้ใดเคยไปหานี่ โอ้ ใส่ลูกโดดจักหน่อยพี่น้องอะ โอ้ย เพิ่นก็ได้กินบ่ไส้กรอก โอ้ มาหาย่างไส้กรอกพี่น้องเอ้ย วิถีชีวิตบ้านเฮาก็แนวนี้ล่ะพี่น้อง มันอาจสิแซ่บกว่าหมูสลามก็ได้เด้พี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่เคยกินหมูสลาม <laughs> โอ้ ใส่ลูกโดดเข้าไปลูกหนึ่งพี่น้องเอ้ย หูอื้อเลย ส่วงวะ ส่วงวะ
เบิ่ง
เดี๋ยวเบิ่ง
ลองมาก่อนนะ ยำบักแตงนำมันก่อนนะพี่น้อง มันเป็นจังได
เอาเบิดอันหนึ่งไปจ้ะ
เอาเบิดอันเลย นั่นนะ
ใส่ลูกโดดเข้าไปมันเผ็ดพี่น้อง เอาแข้งทับเข้าไปเลย มีกลิ่นหอมดอกแคนำได้พี่น้อง ออกรสชาติขมๆ แหน่จังหน่อย มันจะมีรสชาติผักลังขมนำเนาะ
แม่น
ผักลังขมนี่ใส่อ่อมหนูก็แซ่บ
โอ้ แม่น
เออ
ถ้าไม่ใส่อ่อมหนูนี่คักเกิน ผักลังขม
ผมเชื่อว่าอีกหลายคนเคยกินอยู่ครับพี่น้อง ขั้นตอนการเฮ็ดเนาะครับพี่น้อง ก็ใส่แบบอ่อมทั่วไปครับพี่น้อง ตำข่า ตะไคร้ หอมแดงจักหน่อย อ่อมเขียด ใส่ผักลังขม
มันสุกหมดข้างในเลย
ผู้ใดเคยกิน หรือว่าบ่เคยกิน ติชมมาได้เด้อครับเด้อ ใบอัตตปือครับพี่น้อง ถ้าเข้ามารับชมก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ จากใบอัตตปือ ฝากเป็นกำลังใจให้กับใบอัตตปือกับทศพล ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับเด้อ มีหยังก็คอมเมนต์มาครับ สวัสดีครับผม โอ้ย